สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เอ้ยอายทุกคู่ทุกคนค่ะ มื้อนี้นางอ้วนบ้านนาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาซ้อนฮวกเด้อค่ะเด้อ นี่ ซ้อนก็ได้ละล่ะ ยุบนึง <laughs> ได้ปลาดอกนี่ นางเอกคอยโชว์ด้วยหนู โชว์ลูกฮวกสินี่ นะ สิได้มกว่ามื้อนี้ค่ะ จันทบุรีก็มีฮวกได้ชูเจ้าค่ะ เมืองดูหนูมีบ่สองตัว
สองตัว
มันก็บ่ค่อยหลายเป็นใดดอกแต่ก็พอมีได้กินอยู่ มีบ่มันสิอยู่ห่างนี้คือไดบ่นี่เนาะ นี่
เจ สามตัว
สองตัวสามตัวก็ได้ทีละตัวสองสามตัว อารุดหนู เออ ใส่ ไป
ที่เขาซ่อนในเรื่องวิ่งนี่จะ
จาก วัฒนัดบ่เป็น เป็นแต่กระต้อง จักโตแล้วนาง นี่แผนกถือคู่ เอาโซนี่ นี่
ปิ้งบง
<laughs> มกเซฟเซฟเลยชูเจ้า
เขียนร็อกไวเลอร์
อืมเขียดดอก
อยู่หน้า
หุ่นนี้เปิ้งเปิ้งหุ่นปลาอย่างบอนวะ
หมอเทพ
ปลาโมเทศ อ่ะ
เรียกของกู
มังน้ำเลิกๆบ่มีละมังกว่า
มันมาลีอยู่เจ
เออ มีไหม เขาซ่อนกันจังไดบุญอู้ได้อยู่ บาทละ เห็นปะ สองสามตัว
ตัวดำๆ
กล้องเพ่นกันบ่เห็นหุ่งอันมันถึกแดดแดดมันแหง ในบาทละสองสามตัวอยู่ ก็เอาละหลายๆบาทตืมกัน ไปต่อค่ะ เป็นได้หนู เออ อยู่บ้านกะซอน มาอยู่จันทร์กะบอพ้นซอน มีไหม มีอยู่ไปแหละมันอยู่เจฮะละหนู เอิ้นกบน้ำเข็มเลยสิจ๊ะ อะไรคะทำไมทำแบบนี้โอ้
ได้เยอะ
ได้หลายตัวอยู่ เห็นปะ แดดมันแห้งพ่อแม่พี่น้องจ๋านะเออเก็บใส่ เก็บใส่มือให้เพิ่นเบิ่งหน่อย อืม นะ
หมวกกับบ่มาซื้อนะฮะ
อือเอาเสื้อบ่ เสื้อมันหัวบ่มันฮ้อนแดดอะ
บ้านนี้ได้หลาย
มันจะอยู่เจนี่ดิ นานเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สามสี่ ไป เก็บ นี่บ่ ไปไปต่อสิเจ้า คุณ มือวางอันดับหนึ่งได้นี่ <laughs> แมงดาดำ ก็เก่งแมงดาก็เก่ง แมงตับเต่าก็เก่งซอน มาฮัดจี้พลอยกับเอีย เป็นละส่งงานได้ส่งสุดแล้วได้เงินนี่ละวันจันทร์นี่ก็สิได้อีกก็สิได้สองพัน <laughs> มาฮัดเจรไนพลอย นะ
ฮวกบ้านเฮา
เออฮวกบ้านเฮา บ่แม่นดอกฮวกลอกน้ำเค็ม ไม่ดอกเบิ่ง
เขียนร็อก
เขียนลอก เจ้าขานะ
ที่สองตัว
สองตัวสามตัว
สี่ตัว
เออ พอแล้วใส่กระคุ นั่นนั่นหนูโอ้บาทนี้ได้หลายอยู่หลายตัวอยู่เห็นว่าอะไรก็เลย
เจ็ดตัว
เออ แดดมันส่อง เอาเสียบ่เสียมันหัวบ่
กูดำดิเนี่ย
โอ้ย
อุตส่าห์สะสมข้าวมาเลยนะ
อ่ากินหัวมึงเลย ยานแต่ดำสุเจ้าค่ะ
เอ๊บ เอาไหม
มาอยู่จันนี่มาเป็นคุณนาย
ขาวบ่ล่ะ
ขาว <laughs> มาอยู่จันนี่มาเป็นคุณนายยานแต่ดำ อุ่น ไป เมื่อกูไปรัดพุ่นบ่
ฮะ
ไปชูจะเอ้ยยังไปรัดมัน
อุ้ยได้เยอะเลย
อุ้ยปุ่งมันอยู่โซนนี้
อืม
โอ้ได้ได้ตัวได้โมกอยู่ดอกสุเจ้าค่ะมื่อนี้ค่ะ ฮัน เออ นั่น
เขายายหั่นเขาเจ้าอัน เอาอันใส่น้ำมันเก
เพิ่นเอานี่เลยวิ่งไปผ่านเลยแต่ว่ามันหลาย ปีมันหลายมันก็หลายได้หนูตัวนึง
เก็บไป หูไปแล้วเนาะ
เออปีมันบ่หลายมันก็จังสิเลย ลงไปอีกแล้วมีปะ
แม่นปีนะป้าค่ะ
ปิงบ่มีน้ำก้อยแม่ มันสิยานได้อย่างปิงอยู่บ้านเฮาแห้งหลายละปิง จันทบุรีก็มีปิงแต่ว่าอยู่ปุ๊ทางเขื่อนพักดีลำไพ ใช่ละ เอาคือว่าเห็นคือว่ามี
ได้แจ็คโต
บ้านนี้ฟ้าวพี่เจ้าเอ้ย นี่ สุเจ้าค่อยปรับแสงใหม่ มึง <laughs> เป็นเยี่ยงไรทำไมแลบลิ้น
เยอะเลย
ตายกูตาย โอ้ยขออนุญาตเด้อสุเจ้าเอ้ยญาติเว้าคำหยาบเด้ออย่าถือส้มถือสาก อย่ากับน้องเว้ากัน ป้าดิพุ่งช็อตนี่แหม่
ไปเอากระเจาะอาหารไป
กระจ้อเตอ
กระเจาะข้าวปุ้นนั่น
มาตาก่อ
เอามาเก็บเซอ
เก็บขึ้นนี่
แล้วกระเจาะเบิ่ง
บอนี่แหละนี่แหละใช้มือก็เห็นคือกัน
นี่เนี่ย
เออนี่แหละเห็นบ่ นานงามได้สุเจ้านานอ่ะเนี่ยเพิ่งจะเขียนแบบนี้แหละเพิ่งจะเขียนตอนเขาเก็บนี่แหละ อ่านี่ไหมนี่ไหมโอ้โอ้อีปุง มันคือแหงดีนะ
จังเลยบาทนี่
เออมกนึง เจ้าเออ ช่วยกันเก็บ นะ เด็ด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 นั่นน่ะ ของอยากของกินบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาไปสิไดอยู่สิใดก็บ่อดตายได้สุเจ้าค่ะ ดูนี่ตัวนึง
ไม่อยากแต่จะเอินเสือได้อยู่บ่
โอ้ได้อยู่
ได้ไหม
เออ น่ะเขียด นี่หนูตัวนึงอ่ะ เยี่ยกับน้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองเยี่ยน้องเด้อสุเจ้าค่ะ อืม ไปเข่งก็เอาไปมก ไปไปอีก
ยังไม่ลาย
ไปทางเรือมันนี่ อ่า <laughs> สิล้ม อย่าล้มสิจ้าหนู รอบนี้ได้หนูตัวนึง อืม ไม่มาค่ะลูกเด็กน้อยสุเจ้าขาสิลงมาหาปลาน้ำประสานประสานลูกคอยไหม อายกับน้อง อึ่งเอ๋ยกับพี่ไนท์
เฮ้ยถ้ามีแง่งมาแก่นี่ทั้งสิ้นเลยล่ะ
เออชื่อได้ได้อยู่ เออ ไป
แล้วแม่ทิ้งก็เลย
นางจะทำยังไงอีกบ้านี้ ได้ปะ
ไปส่งโต
น่ะ ได้ไหม เก็บล้ม โอ้ตากองเก็บ ทีมเคล เป็นไงหนู เออ
มีซ่อนบ่เป็นนะ
ว่ามึงหลักกูกับเอบ่เป็นคือกัน
มึงเอามาให้เด็ก
ก็ต้องบ้านพี่น้อย
คนเราช่วยเอาแวะเดียวนึง
เออบ้านเพื่อนเนาะ เพื่อนเอกกันจังไดพวกคนหากินกันเออ อะไรลูก
ไม่น่าดู
ได้ไหม เอียงก่อนหนู
น้ำแข็งบ่มีลูก
น้ำแข็งไม่มีค่ะ
มา เยอะเลย
ไหน
เกี่ยเอวด้วยนี่
อืม เอลเซีย มัน
บอกว่าอยากกินน้ำเจล
น้ำแจ่วอะไรมาโยมมะม่วงกันเหรอ
แกกินหน่อยลูก
กินได้ลูกกินได้ปะ
ให้กินนิดเดียวนะ
เออให้กินให้กินให้กินลูกสองลูกก็ได้ให้น้องกิน นี่นางเอกคอยสุเจ้า หนูนี่ตัวนึงไงท้องปะงางอยู่ป่ะหนู นี่ เห็นละ โอ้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 
อยู่อยู่
เออ โอ้ได้อยู่นี่ได้หมกอยู่ได้หมกนึงเด็ เสียดายเยอะเนาะไม่ได้เอามาน่ะ ไป เบิ่งบรรยากาศ เสียให้เบิ่ง ทุ่งนาฟังท่านก็เป็นป่าปามเพิ่น นั่นก็ทุ่งนาเพิ่น อืมบรรยากาศเจ้าค่ะคือคืออยู่บ้านเท่านั้นละ แม่พี่น้องจ๋าฮวกของเฮาก็ได้หลายอยู่ <laughs> ได้หลายพะนะได้หมกน้อยนึงนี่ล่ะ ก็พอแล้วแหละเพราะว่ามันฝนตกเนาะมันก็บ่ค่อยมีปานใดมัน มีบ่หลายก็พอได้กินหมกเดียว นี่ ซ่อนไปซ่อนมากันนี่ล่ะฝนตก เลยไปได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่มาน้องเบิ่งตอนอันเพิ่นอันนั้นตอนนี้ก็ ตอนเพิ่นใส่ขี้นะ ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วได้ค่ะนี่เนี่ยได้ซ้ำนี่ล่ะ วางหันกะ
แม่ป้าหาลุงหนูน้ำ
นี่หลานน้อยคอยสุเจ้าเอ้ยจะมันพากันมาทุกมายากนี่นางเอกคอย นี่สวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะฝนตกหำหนุนนะลูกเนาะยังเป็นหวัดอยู่สุเจ้าค่ะ อืม แล้วก็มีอันนึงเด้อ ที่ภูมิใจนำเสนอ ใส่ด่างด้วยแต่ว่าบริถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ด่างฝนตก นี่ปลาหลายอยู่ พูนน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สามนิ้วสี่นิ้วหาฝ่ามือ จับไรมันก็ที่ละตายปลาซะ <laughs> นี่ก็ได้ตัวอยู่ได้นี่ก็เป็นโลสองโลพุ่น นี่ตัวนี้ตัวบ้างไง อืมพี่จะเห็นปะ นั่นได้ทั้งปลาได้ทั้งฮวกค่ะสุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปสรุปยอดกันอยู่บ้านเนาะว่ามันสิได้หลายได้น้อย ให้กับเจ้ากะซี่ไปเอาด่างมาใส่อีก พูดมาสิเอาให้เบิ่งเด้อมองใส่ด่างพูดละพูด มองใส่ด่างพูดดูมันอยู่ให้นาพูด อันนี้ก็ ฝนก็หยุดละก็เลย เออมามัดถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเกินว่าฮวกเขาได้น้อยหรือได้หลาย ก็ได้มกนึงนี่ล่ะนี่ อยู่จันก็มีฮวกได้ชูเจ้าค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านสรุปยอดกันอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแล้วเด้อค่ะเด้อมาฮอดบ้านละ เห็นบ่ สรุปยอดกันค่ะปลากันนี่ล่ะ ปลาหมอเทศตอนใส่ด่างบ่ได้เอาให้เบิ่งมันอยู่ในน้ำฝนกระตก แซมแซะแซมแซะอยู่นี่โตกะ บ่ใหญ่ปานใดปลาหมอเทศ ปลานิลน้อยก็มีเอามาต้ม อันนี้ก็ฮวกเฮาที่ซ่อนให้เบิ่งหั่นละตอนแดดออก ตอนฝนยังบ่ตกนี่ก็ได้จังได๋ได้อ้อมนึงเนาะ อ้อมน้อยนึงนี่ล่ะนี่พอละละสำนี้กะ ได้กินสำนี้กะเซายากหายากกินพอหายาก มันเอายาก นี่งามบ่สุเจ้าค่ะ อันนี้บ่ได้เอ็นให้เบิ่งบ่ได้ใส่ให้เบิ่งตอนเพิ่นไปใส่ด่าง ตัวใหญ่อยู่ สรุปยอดกันเนาะค่ะ เนาะ นางอ้วนก็ขอจบคลิปสำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นางอ้วนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า นางอ้วนบ้านนาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่กดติดตาม